ซันเชื่องค่ะ
ค่ะซันเชื่อง
อ่าเช็คเพศแล้วตัวผู้ค่ะ
ค่ะ <laughs>
อันนี้ชื่อน้องกัปตันค่ะ
มีชื่อแล้วด้วยกัปตันค่ะ
ค่ะ
เพศผู้
ใช่ค่ะพูดได้พูดแม่ครับแม่ครับได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อพูดชัดไหมคะ
ตัวนี้พูดแล้วค่ะ
อันนี้ก็ให้ลีจับนะเนี่ย ดู
<laughs> หลับแล้วค่ะ
หลับเลย โอ้ย เธอ มือใครไม่รู้ละได้นอน
หลับแล้วค่ะ อันนี้ก็น่าจะได้ป้อนสองตัวสุดท้ายแล้วมั้งคะน่าจะไม่มีแล้ว
<laughs> เริ่มเริ่มคิดว่าจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่คิมสันค่ะ นกพร้อมทำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้เมียสามพันแปดค่ะ
อ๋อสามพันแปดนะคะเนี่ย ยังเชื่องไหมพี่อย่างอย่างไซส์สามพันแปดเนี่ย
เนี่ย เนี่ย <laughs> อันเนี้ยเชื่อ
อ๋อ ค่ะ
ลูกป้อนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอ่อมีอาหารอุปกรณ์
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่อั๋นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้อ่าเป็นซันซันเชื่องค่ะ
ค่ะ ซันเชื่อง
อ่าเช็คเพศแล้วตัวผู้ค่ะ
ค่ะ <laughs>
อันนี้ชื่อน้องกัปตันค่ะ
มีชื่อแล้วด้วยกัปตันค่ะ
ค่ะ
เพศผู้
ใช่ค่ะพูดได้พูดแม่ครับแม่ครับได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อพูดชัดไหมคะ
ตัวนี้พูดแล้วค่ะ
ชัดบ้างไหม หรือว่า
ไม่ยอมพูดวันเนี้ย
อ๋อไม่พูด
ค่ะ
อ๋อ ทำยังไงถึงจะพูดอ่ะ
ต้อง
ฮะ
แบบว่าไม่ต้องไปสนใจเขาเดี๋ยวเขา
อ๋อ
มาเรียกเราเอง
อ่ะไม่มองหน้าก็ได้ <laughs> แต่เขาพูดได้
<laughs> พูดได้ค่ะ ตัวนี้พูดได้
ค่ะ พูดว่าอะไรได้บ้างนะแม่ครับ
แม่ครับค่ะ แม่ครับแม่ครับ
ค่ะเออแต่ถ้าเรามาจ้องเขากันขนาดนี้เขาไม่พูด
ค่ะ เมื่อกี้จับใส่สายด้วย
<laughs> อ่า ค่ะ <laughs> อายุเท่าไหร่นะคะ
อายุหกเดือนค่ะ
อ๋อ กัปตันหกเดือนแล้วเหรอลูกฮะ อ๋อ ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะพี่ถ้าที่พูดได้
เอ่อ ยังไม่ได้
<laughs> ปล่อยไหมอ่ะ ปล่อยไหมถามก่อนปล่อยไหม
ตัวนี้ว่าจะเลี้ยงไว้โชว์
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ขายค่ะ
ค่ะเออกัปตันว่าไงอ้าวเสียงไม่เอาสิ ต้องพูดสิ <laughs> กัปตันจะพูดไหมอ่ะ เราต้องใช้เวลาสนิทกันเท่าไหร่ฮะ <laughs> กัปตัน
มีหลายตัวไหมครับนกเชื่อง
<laughs>
นกเชื่อง อันนี้นกเชื่องค่ะ อันนี้ก็ออกมายืนได้หมดค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เชื่องเหมือนกัน
เชื่องเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็นี่ทางร้านก็ฝึกเป็นนกเชื่องกันเลยนะ
ค่ะ
เอามาแบบว่า
ใส่สายก็ออกได้เลยค่ะ
ไปสายก็ออกได้เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้จำหน่ายไหมคะตัวนี้
ขายค่ะ
ค่ะ
สามพันแปดค่ะ
สามพันแปดนะค่ะ
ค่ะ
เชื่องแล้วนะ
ค่ะ เชื่องค่ะ
ค่ะ แต่แต่ยังไม่ได้ฝึกพูดใช่ไหมคะนี้
อันนี้ยังไม่ได้ฝึกพูดค่ะ
ค่ะ สามพันแปด
อันนี้สามเดือนกว่าค่ะ
ค่ะ อ๋อ สามเดือนกว่า
ค่ะ
จะฝึกได้ต่อเมื่อเขาอายุเท่าไหร่ถ้าเป็นซัน
เนี่ยแหละค่ะ
ช่วงนี้
ตอนนี้เลยค่ะ
ค่ะ <laughs> หลบไปละ
นอนหงาย
นอนหงายพี่พี่เขานอนหงายจริง
<laughs> อ๋อ
ใช
ครับเนี่ย
น่อนหงาย
เออนอนหงายเลยครับ
โอ้
ขออนุญาตดูใกล้ๆครับเนี่ยเขานอนหงายจริงนะครับเนี่ย
ยยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออเมื่อกี้ยังอยู่ดีๆอยู่เลยลงมานอนหงายเฉยเลย
<laughs> โชว์เหรอลูกฮะ โอ้โชว์ อ๋อ แต่เราพูดยังไม่ค่อยได้ แต่เราโชว์เป็นเนาะ อ่า <laughs> เดี๋ยวจะน้อยหน้ากัปตันนะ <laughs> โชว์เลย
เชื่องค่ะ
ค่ะ
ราคาสามพันแปดค่ะ
ค่ะ โอ้ย เล่นชิงช้าทั้งวัน
ใช่ค่ะ
เมื่อเมื่อกี้ก็นอนทั้งวัน
อันนี้เนี่ยค่ะมองหาแล้วอยู่
<laughs> อ่า ดูดินิ่งเลยอ่ะ ลูกว่าไง ว่าไงคะ
<laughs> นี่ก็น่ารักค่ะ
อ่า อันนี้ก็เชื่องนะ
ค่ะ
โอ้
ขึ้นมือเลย
ชอบชิงช้าเหรอลูก
ค่ะ
อ่านั่นไง
เชื่อง
มาแล้วมาแล้ว
น่ารัก
ค่ะ อันนี้ก็ สามพันแปดร้อย เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เลี้ยงง่ายนะคะ
โอ้ ค่ะ
กินเองได้อยากป้อนเสริมก็ป้อนให้อ้วนๆได้ค่ะ
ยังป้อนเสริมอยู่ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เริ่มให้เขาหัดแทะแล้ว
เขาแท้เก่งค่ะแต่ว่าเผื่อลูกค้าอยากเลี้ยงเป็นนกเชื่องค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ว่าไงคะ ยังไม่มีชื่อนะเนี่ย
ยังค่ะ
ถ้าเกิดคนรับไปอย่างนี้ก็ต้องปรับกับเขานิดนึงใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยปรับเท่าไหร่ค่ะเอาหมดทุกคน
อ๋อเขาเล่นได้กับทุกคน
<laughs> เออเล่นเล่นเหรอลูก
ใช่ค่ะถ้าได้ออกใครก็ได้ค่ะ
อ่า เล่นได้เหรอลูกฮะ ฮะ เล่นกับทุกคนเหรอลูกฮะ
ถ้าได้ออกจากกรง
อ๋อ ชอบเลยแค่ได้ออก
ใช่
ค่ะอ่า
ค่ะ
แค่อะไรคะ
อ๋อ
<laughs> โชว์หน่อย โชว์ความสวยหน่อย อ่า โอ้ ค่ะ แดงนะ <laughs> ไม่นอน
ใช่ค่ะ
<laughs> ดู ดูนอน โอ้
ใครอุ้มก็ได้ค่ะชอบหมด
โอ้ย ดูท่า โอ้ย เธอ เธอสบายเกินไปละ <laughs> โอ้ย ดูเธอนอน โอ้ย กำลังน่ารักเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ย ต้องรีบนะคะเนี่ย เดี๋ยวน้องจะไปซะก่อนนะเนี่ย เร็ว รีบมาจองกันนะคะ <laughs>
จับเองก็ได้นะ แบมือเลย
โอ้
กางมือได้เลยค่ะ
ย โอ้ย ดูดิ อันนี้เขาให้ลีจับนะเนี่ย ดู
หลับแล้วค่ะ
หลับเลย โอ้ย เธอ มือใครไม่รู้ละได้นอน
หลับแล้วค่ะ
โอ้ย นิ่งเลยค่ะตอนนี้
เอาไปนอนด้วยจะไม่เหงาค่ะ
เธอ อุ้ย เธอ น่ารักเกินไปแล้วค่ะ ดูสิคะเนี่ย นี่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  ดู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  โอ้ย เธออยู่ในมือเราแล้วนะเนี่ย เธอยัง
นกนกร้านพี่อั๋นเชื่องมากเลยครับ
โอ้ย ดูดิ น่ารักมากเลย ดู
เอาเลยใครอุ้มก็ได้อยากออกไง
โชว์ อ๋อ อยากออกค่ะ เนี่ยเนี่ย เธอลองมาถ่ายข้างล่างนี้ได้ไหมคะเนี่ย เนี่ย ได้ไหมเนี่ย โอ้ยนี่
นี่เราเปิดกรงนะครับ
เนี่ย ดูดิ นี่เขาอยู่ในมือลีนะเนี่ย ดูดู เธอ เธอ สบายไปแล้วเนี่ยเธออะ
ชอบคนถ้าถ้าสมมติจะได้ออกก็จะแบบ
ชอบ โอ้ค่ะ
นิ่ง
น่ารักจริงเลย
อันนี้เขาเอ่อบินได้แล้ว เริ่มแทะแทะแล้ว
ค่ะ
ถ้าอยากป้อนก็ก็ป้อน แต่ถ้าไม่อยากป้อนก็ให้ทานเอง ป้อนเสริมแบบสักมื้อให้อ้วนๆก็ได้ค่ะ
เหมือนให้เขาคุ้นกับเราชินกับเรา
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ โอ
อันนี้เปิดก้รงถ่าย
ค่ะ
บินได้แต่ไม่บิน <laughs> ไปไหน
<laughs> ไม่ไปไหนละ
มา มามาไหมลูก มา
อ๋อ
มา
มาไหม มาไหมลูก
มา
มาไหม
มันก็ได้กิน
อ๋อ นึก ยัง ยังจะขอกินอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อ้อน อ่า ค่ะ โอ้ อายุเท่าไหร่นะคะ
อันนี้สองเดือนกว่าค่ะ
สองเดือนกว่าค่ะ
เนี่ยค่ะ ขนขนลายยังอยู่เลยค่ะ
โอ้
อ้วนมากเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่แต่ตัวโตอ่ะ
ค่ะ
อ่า ค่ะ ราคายังไงนะคะตัวนี้
สามพันแปดค่ะ
สามพันแป
Blue normal blue สีเข้ม
ด นะ ค่ะ เป็นบูด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้
ตั้งชื่อ
green cheek เขาก็มีการปรับราคาขึ้นกันนะนะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบูด้วย
ใช่ค่ะ blue เข้ม
แล้วก็เขาเชื่องนะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยดูสิเนี่ย
มาลูกมาขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้ อย่าง green cheek นี่เราสามารถที่จะฝึกอะไรเขาได้บ้างคะพี่
เอ่อ green cheek ส่วนมาก
พูดนี่ น้อยใช่ไหมคะพี่
มีลูกค้าเลี้ยงพูดได้ค่ะ
อ่า แต่แต่ก็ต้องต้องใช้เวลากับเขานิดนึงเหมือนกันเนาะ ถ้างั้นค่ะ โอ้ยดูดิ
เอาลง
ดูดิ เชื่องเชื่องเลย อ่า ไหนโชว์หน่อย
มาลูกอ่ะ
อ่า ยืนโชว์ความสวยหน่อย
อ่ากลัวหล่น
อ่า ค่ะ นี่ไง มาโชว์ตรงคอนไหมอืม
อยากนึกว่าได้กิน
นี่ก็ได้กิน
ถ้าถือหลอดอาหารนี่น่าจะโชกแรง
ค่ะ <laughs> โอ้
อ่ะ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 
นี่คือวิธีการเช็คนกด้วยเหมือนกันเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
การโชกนะคะ
จ้า ค่ะ
ถ้าโชกอย่างนี้ก็คือว่ากินเก่งกินง่ายป้อนง่าย
ป้อนง่ายค่ะ พายเปิ้ลค่ะ
ค่ะ กินชีสค่ะ
อันนี้อ่ายังไม่สองเดือนค่ะ
ค่ะ <laughs> แต่ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ค่ะอ้วน
ค่ะ อ๋อ
เอามาลูกมา
<laughs> อ่า
เนาะ
ว่าไงคะ ไปไหมลูกฮะ ตื่นไหม โชว์หน่อยค่ะ
เนาะ อ่ะ
อันนี้ก็เชื่องเหมือนกัน
เชื่องค่ะ
ค่ะ
อันนี้ยังเพิ่งจะโตจากเบบียังป้อนอยู่ค่ะ
อ่า ราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าไซส์นี้
พันห้าค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เพิ่งจะโตจากลูกป้อน
ลา ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังป้อนอยู่ไหมพี่เสริมกี่มื้อ
ป้อนค่ะ อันนี้ป้อนสามมื้อเลยค่ะ
อ๋อ ยังป้อนสามมื้อเลย
ใช่ค่ะหัดแทะเล่นๆ
อ่า เริ่มให้หัดแทะนะคะ
ใช่
ก็วางอาหารไข่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ กินไข่ผง
ค่ะ
แล้วก็กินธัญพืชเม็ดเล็ก แล้วก็กินเม็ดสี
ค่ะ
แล้วก็ทานน้ำหลอด
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ Yellow Side ค่ะ
ค่ะ <laughs> โอ้ยว่าไงลูกฮะ
อันนี้เดือนอายุอ่าเดือนกว่าค่ะ เดือนนิด
ค่ะ เดือนนิดๆนะ
ๆค่ะราคา
ค่ะ
หนึ่งพันบาท
โอ
อ๋อ ตัวละหนึ่งพัน
้
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันและเชื่องนะครับ
ค่ะ มีตัวเดียว
ค่ะ
เดียวด้วย
<laughs> อันนี้น่าจะเชื่องอยู่แล้วค่ะ
มีตัวเดียว ค่ะ โอ้ ดูดิ
หลับ
ค่ะ โอ้ย ดูดูดูน่ารักกันจัง
อันนี้ cockatiel ค่ะ
ค่ะ
อ่า สีขาวมุกค่ะ
มุกนะคะ
จ้า
ค่ะ ไงลูกมีความสามารถอะไรคะ
ค่ะ อันนี้เชื่องบินได้แล้วนะคะ เริ่มกระพือปีกแล้วค่ะแต่ยังเชื่องอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ราคา เก้าร้อย ค่ะ
เก้าร้อย
ค่ะ
เชื่องด้วยนะคะเนี่ยเล่นได้
ค่ะแต่แต่เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ <laughs> ขายไปหมดแล้วค่ะ
<laughs> ขายไปหมดแล้วเหลือตัวเดียวอีกแล้วค่ะ
ค่ะ เหลือตัวเดียวแล้ว เอามาลูกมา
ใครอยากได้เชื่องเชื่องก็สั่งจอง
อันนี้ทานทานเก่งมาก ทานเองได้
ค่ะ
แล้วก็ป้อนกินกินเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ถ้าหมดจากตัวนี้แล้วนี่คือยังไงเนี่ยพี่สั่งจองกันได้ไหมเนี่ย ให้เลี้ยงเชื่องเชื่องแบบเนี้ย
โทรมาสอบถามได้ค่ะบางทีมีนกชุดใหม่เข้าอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือคือขายขายตัวโตไป
ก็
อันนี้เขาเล็กสุดก็เลยเหลือตัวเดียว
ค่ะ
อันนี้เล็กสุดแล้วเลี้ยงเลี้ยงเชื่องให้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามาก็กลับบากลับบ้านได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ลูกซันลูกป้อนซันค่ะ
โอ้วันนี้ได้เจอเยอะเลย
จ้า
กำลังน่ารักกันเลย
มีสองข้อค่ะ อันนี้พี่น้องกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้พี่น้องกันปลุกหน่อยปลุกหน่อยหลับหลับ
หลับ หลับหลับค่ะ กินแล้วนอน
หลับหลับ
เด็กน้อยนอนกลางวัน
อันนี้อันนี้ข้ออีกข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อันนี้ออกเหลืองนะครับ
ค่ะ
โอ้เด็กน้อยนอนกลางวันน่ารักเชียว
อันนี้พี่น้องกันค่ะสองตัว
ค่ะ อ๋อ
อ้วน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 เต็มมือค่ะ
ค่ะ ถ้าเล็กๆนี่ก็คือพี่น้องกัน
ค่ะ ค่ะอ้วนอ้วนเต็มมือ
ค่ะ
สองตัวนี้นะพี่น้องกัน น่ารัก
<laughs> ค่ะ
น่ารักเลยค่ะ กินเก่ง
อ่าค่ะ
อันนี้
<laughs>
สองตัวนี้พี่น้องกันค่ะ
ค่ะอ๋อ มีสองสองพี่น้อง
ใช่ค่ะสองข้อเผื่อลูกค้าซื้อคู่กันเนาะ
ค่ะสองคอกค่ะ โอ้ยน่ารักกันทั้งสองไซส์เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ราคาสามพันนะคะ
สามพัน
ตัวละ
ตัวละสามพันค่ะ
ถ้าถ้าไซส์เล็กนี้ก็ราคาเดียวกันไหมคะ
ราคาเท่ากันเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่เหลืองนะครับ
ค่ะ
เท่ากันค่ะ ราคาเท่ากันเลยค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะ
ราคาเดียวกันเลยเนาะ ตอนนี้ sun เป็นยังไงบ้างคะพี่ มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่อยมีค่ะ น้อยแล้วค่ะใช่ค่ะราคาขยับขึ้นค่ะ
น้อยค่ะ ค่ะ นะช่วงนี้ก็ถ้าท่านใดอยากได้
ใช่ตื่นแล้วตื่นแล้ว <laughs> ค่ะ
ราคาก็จะขยับขึ้นมานิดนึงค่ะ ตื่นละตัวนี้เล่นกันละ
ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วตื่นแล้ว
บันเทิงละตอนนี้ อ่าโชคดีนะคะ
เมื่อกี้หลับอยู
ค่ะ
่
ป้อนง่ายนะ
ค่ะป้อนง่ายค่ะ
ค่ะ โอ้ว่าไงคะ อยากเที่ยวอยากเที่ยว
ค่ะมีสองตัวนะคะถ่ายคู่กันเลยลูก
อ๋อมีสองค่ะ วันนี้ได้เจอลิงเน็ตสีเหลือง
ค่ะ
สองเลยค่ะ
พี่น้องกันค่ะ
อ๋อพี่น้องกัน
ค่ะ
เอ๊ะสนามหลวงสองนี่ยังพอมีลิงเน็ตกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะได้ป้อนสองตัวสุดท้ายแล้วมั้งคะน่าจะไม่มีแล้ว
<laughs> เริ่มเริ่มคิดว่าจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ สีเหลืองราคา
โอ้
สี่พันห้าร้อย ค่ะ
ค่ะ ทั้งคู่เลยนะ
ใช่ค่ะชอบตัวไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเลือกได้เลยจะเลือกพี่หรือน้องค่ะโอ้ยดูดิ
ค่ะ
รักกันรักกันป้อนปากกัน <laughs> สี่พันห้า วันนี้เรายังได้เจอลิงเน็ตนะ
กินเก่งมากค่ะโชค
ค่ะ
กิน สิบห้าซีซีค่ะ
ค่ะ
ป้อนง่ายค่ะกิน สิบห้าซีซี สองตัวกินเท่ากันเลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
กินไข่ผงเป็นแล้วค่ะ
ค่ะ เริ่มวางให้หัดแทะแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะลิงเน็ตค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้หมดฤดูแล้วนะ
อันนี้ลิงเน็ตค่ะอายุ จะสี่เดือนแล้วค่ะ ราคา หกพัน ค่ะ
อ่า
แต่ไม่กัด
อ่า
ไม่กัดเลยค่ะล้วงได้
อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่นี่
เกือบสี่เดือนแล้วค่ะ
เกือบสี่เดือนค่ะ
ใช่
ยังเชื่องเชื่องนะยังพอจับกันได้นะคะพี่
ค่ะจับได้ไม่ไม่กัดค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันเลยนะทั้งสีเหลืองแล้วก็สีขาว
ใช่ค่ะราคาเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ ลิงเด็ดตอนนี้ก็ยังมีให้เลือกกันนะคะของร้านพี่อั๋นก็มีทั้งลูกป้อนเมื่อกี้เนาะสีเหลืองแล้วอันนี้ก็ประมาณสักสี่เดือน
จ้า ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ลิงเน็ตสีเขียวค่ะ
ค่ะ
ราคา สามพันแปดร้อย ค่ะ
สามพันแปดนะคะ
ค่ะ
ทราบเพศหรือยังคะพี่
ยังค่ะ
ยังนะ ค่ะอายุประมาณสักเท่าไหร่นะพี่นี่
อันนี้หกเดือนค่ะ
หกเดือนวงแหวนก็ยังไม่ขึ้นน่ะเนาะเราก็เลยยังไม่ทราบว่าเพศผู้หรือเพศเมีย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อมีทั้งสีขาวสีเหลืองแล้วก็มีสีเขียวด้วยนะคะ
ถ้าลูกค้าสนใจตรวจให้ได้นะคะ
ค่ะรับรับเช็คด้วยเหมือนกัน
ราคาราคาแถมเช็คเพศค่ะ
อ๋อราคานี้ก็คือถ้าอยากทราบเพศก็เดี๋ยวเช็คให้ฟรีเลย
ใช่ค่ะตัวสีขาวสีเหลืองเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อเช็คให้ฟรีเหมือนกันค่ะ
อ่าเช็คให้ฟรีค่ะ อันนี้ green cheek ค่ะ
ค่ะ
อายุเอ่อสามเดือนกว่าค่ะ
ค่ะ
กินเองแล้วค่ะไม่ได้ป้อน
ไซส์นี้กินเองแล้วนะ
ค่ะยังเชื่องยังเล่นได้อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคายังไงพี่ถ้าไซส์นี้
ตัวละพันห้าค่ะ
ตัวละพันห้านะ
ค่ะ
ค่ะ
เลี้ยงเล่นก็ได้ค่ะทำพันธุ์ต่อก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปเลี้ยงอีกสักพักให้โตกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้ทานเองแล้วค่ะเออเลี้ยงง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คิมสันค่ะ นกพร้อมทำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คู่เมีย
อันนี้จับคู่ให้แล้ว
ใช่ค่ะราคาเก้าพันจ้ะ
พร้อมใบ พร้อมใบไหมพี่
อันนี้รับประกันผู้เมียค่ะ
อ๋อ แต่ว่ายังไม่ได้เช็คเพศแต่รับประกัน
ค่ะ อ่าถ้าลูกค้าซื้อเดี๋ยวเอ่อเช็คเพศใบใหม่ให้เลยค่ะ
ค่ะ คู่ละ เก้าพัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ โตพร้อมทำนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ
นกพร้อมทำค่ะ
มีประมาณสามคู่ไหมพี่
มีสามคู่ค่ะ
อ่า อันนี้ด้วยเนาะ อีก อีกค่ะ
ค่ะ
ฝั่งนี้มีอีกนะคะเนี่ย ค่ะ
ใส่
อายุเหมือนกันไหมคะพี่
เอ่ออายุไล่ๆกันค่ะ
ไล่ๆกันนะ ค่ะ ราคาก็คู่ละ เก้าพัน เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ลูกค้ามาเลือกได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ริมนี้ด้วยค่ะ ยังมีอ
คี่ะ
กค่ะ นี่ ตื่นเรานิดนึงเลยนะคะเนี่ย ค่ะ
เพิ่งมาค่ะ
อ๋อ นกเพิ่งมา
ใช่ อันนี้ซันนกซันเอ่ออันนี้กำลังถอดสีนะคะหกเดือนค่ะ
ค่ะหกเดือน
จ้า
กรงรวมเลยนะอันนี้
ใช่ค่ะกรงรวมค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศนะคะ
ค่ะ
เพิ่งมา
ค่ะ <laughs> เชื่องหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เพิ่งมาเชื่องค่ะ
ค่ะ จะเข้าหาคนหรือจะจิกกล้องคะลูก <laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วถัดมาคู่นี้ล่ะคะ
ถัดมาเป็นนกโตค่ะ
ค่ะ
สองปีกว่าค่ะ
ค่ะ สองปี อันนี้จับคู่ไหมคะพี่
ไม่ค่ะ
อ๋อ ไม่จับนะ
เพิ่งเพิ่งมาค่ะ มีสามตัว
ค่ะ ถ้าไซส์นี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สี่พันห้าค่ะ อายุสองปีกว่า
ค่ะ อ๋อ แล้วถ้าไซส์เมื่อกี้
หกเดือนค่ะ
หกเดือนเท่าไหร่พี่
สี่พันค่ะ
สี่พัน ค่ะ อันนี้ถ้าโตขึ้นมาอีกนิดก็ สี่พันห้า
ตัวละสี่พันห้าค่ะ
ค่ะ ซันนกตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปยันนกโตก็มีให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีมีหลายคู่เลยอ่ะ
นกกินเองค่ะ นกบินกินเองก็มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็กำลังถอดสีค่ะ
ค่ะ
อายุไล่ๆกับเมื่อกี้ค่ะประมาณหกเดือนค่ะ
เขามีสองแต่ไม่ได้จับคู่ใช่ไหม
ไม่ได้จับคู่ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่ท่าน
อ่า อันนี้สี่พันค่ะ
อันนี้ก็คือสี่พัน
อันนี้จะอายุน้อยกว่าสามตัวเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ สามตัวเมื่อกี้เขาเท่าไหร่หกเดือน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะไม่ถึงหกเดือน
ไม่ถึงค่ะ
ค่ะ
ไล่ๆกัน
แต่ตัวใหญ่นะ เหมือนโครงสร้างใหญ่ตัวตัวใหญ่ติดแดง
ตัวอ้วนติดแดงด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ ติดแดงด้วย
ค่ะ แต่อันนี้ที่ขายเท่าไหร่นะสี่พัน
ใช่ค่ะ สี่พัน
ค่ะ ซันน่ะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ย ข้างล่างด้วยนะคะ
จ้า
ค่ะ แต่ว่าที่ใส่เป็นสองสองเนี่ยไม่ได้จับคู่
ไม่ได้จับคู่ค่ะ
ค่ะ ก็คือรวมเลยใส่ใส่รวมร่วมกันเลย
ใช ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะถ้าข้างล่างนี้
อันนี้อายุสามเดือนกว่าสี่เดือนมีหลายอายุค่ะ
ราคาก็
สามเดือนกว่าสี่เดือนห้าเดือนสามพันแปดค่ะ
ค่ะ อ๋อ สามพันแปด
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้เช็คเพศค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ ซันทางร้านมีให้เลือกเยอะ
ใช่ค่ะทันบิน
ถ้าถ้านกโตขึ้นมานะคะ จากลูกป้อนอ่ะนะเยอะเลย
ค่ะ ราคาถัดกันนิดนิดนิดอะค่ะ
อ่าไล่ไล่กันเลยอ่ะ มีให้เลือกเยอะเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต่ำสุดนี่เท่าไหร่พี่สามพันแปดนะ
สามพันแปดค่ะ
อ๋อสามพันแปดนะคะเนี่ย ยังเชื่องไหมพี่อย่างอย่างไซส์สามพันแปดเนี่ย
เนี่ย เนี่ย <laughs> อันเนี้ยเชื่อง
อ๋อ ค่ะ เนาะ
เล่นได้เล่นได้เขาไม่กัดหรอกค่ะแต่ว่าเขาเขาไม่ให้เราป้อนละเขากินเองค่ะ
อ่าเห็น เนี่ยดูดิคู่นี้ก็น่ารักนะเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ
อ่าเนี่ยค่ะสามพันแปดนะเนี่ย ค่ะ สามพันแปดมีประมาณกี่ตัวพี่
<laughs> อ่าสิบ
เป็นสิบเลยเหรอคะ
สิบสิบตัวค่ะ
อ๋อ ประมาณสิบตัวเลยนะถ้าถ้าไซส์ประมาณสามพันแปด่นะ
ใช่ ค่ะ ใช ใช่ค่ะสิบตัว
ค่ะ
อันนี้เป็น red pied ค่ะ split blue นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คู่กันไหมพี่
อ่าผู้เมียค่ะ
อ๋อผู้เมีย ค่ะ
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 คู่ละห้าพันค่ะ
มันจะเข้าหาเราอย่างเดียวไม่ไม่ยอมไปไกลเลยนะคะ เราเลยถ่ายได้แค่นี้นะคะ
ค่ะ <laughs>
คู่ละห้าพันค่ะ
ห้าพันค่ะ
อ่าดูดิ ไม่ยอมถอยให้เราถอยให้ให้เราถ่ายเลยอะ
ราคาลดได้นะคะ
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ค่ะลดได้เยอะลดได้น้อยแล้วแต่บางชุดค่ะ
ร้าน <laughs> เยอะหรือน้อยก็ลองต่อกันดูสิ
ใช่ค่ะ
ติดต่อกับทางร้านได้โดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะถ้าไม่อยู่ก็คือไปเอาของค่ะ
ค่ะ ปกติเนี่ย
แล้วก็ไปส่งของลูกค้า
จะเปิดทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ค่ะ
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ค่ะ เช็คกันก่อนได้นะ
ได้ค่ะโทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะว่าวันนี้เปิดหรือเปล่า
ค่ะ
จะเปิดให้นะคะ
หลับค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้หลับค่ะ ขอแกล้งหน่อยนะเธอ
จ้า
ค่ะ
โน
แอบปลุกหน่อยนะหนู แอบตื่นละตื่นละ หลับค่ะ
ค่ะ
หลับขาข้าวโพดเลยนะเธอ
จ้า อันนี้เพิ่งขึ้นกรงใหญ่ค่ะตอนแรกอยู่กรงเล็กมาลูกมา
เออ ค่ะ โอ้ยยังไงลูกยังไงยังไง
มาลูกมาโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยตื่นหน่อยตื่นหน่อยตื่นหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตื่นโชว์ความสวยหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่งปลุกเพิ่งปลุกปลุกก่อนปลุกแป๊บนึงนะ
หาปลุกก่อนปลุกก่อนหลับอยู่ค่ะ
อ่าโอเค ค่ะอันนี้ตัดค่ะ
ค่ะ
เพศเมียค่ะสีแดง
ค่ะ ห้าสิบวันแล้วนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคายังไงคะพี่ตอนนี้
หมื่นสองค่ะ
หมื่นสองค่ะโอ้ย
ค่ะ
ขอกวนหน่อยนะ
ราคา ราคาคุยได้นะคะถ้าชอบสนใจ
ค่ะ
ลดได้ค่ะ
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจนกนะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามมากับทางร้านได้โดยตรงเลยนะคะ เรื่องของการส่งนี่พอสามารถที่จะส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้บ้างไหมคะ
มีส่งไปหลายเจ้าแล้วค่ะ
เอามีส่งไปหลายเจ้าแล้วนะคะ ก็ลองมาคุยกันดูก่อนนะ
ได
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งยังไงก็ลองมาสอบถามกันก่อน
้ ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้เขาไม่กลัวแล้วนะคะ
ค่ะ อ่า
อ่าตอนมาใหม่ๆจะกลัวนิดนึงตอนนี้ป้อนง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โชก
อ่า ดูดิ กำลังน่ารักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพศผู้จะมีเข้ามาด้วยไหมคะเนี่ย
เพศผู้มีเข้ามาหมดไปแล้วค่ะ
อ๋อมีแต่หมดไปแล้ว
ใช่ค่ะเพศเมียอ่าหมดไปแล้วอีกห้องหนึ่งค่ะอันนี้อีกห้องหนึ่งค่ะคนละคอก
ค่ะ
ที่ร้านจะมีเอ่อนกนกลูกป้อนเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เอ่อมีอาหารอุปกรณ์
ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์การเลี้ยงการเล่นแล้วก็พวกอาหารพวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะ อาหารหัดแทะค่ะอาหารบำรุงค่ะ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามมากับทางร้านได้นะคะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้างนะคะ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะฟอพัดค่ะเป็นนกคู่ค่ะพร้อมทำ
อ๋อ นี่เป็นคู่กัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คู่ละหกร้อยค่ะ
คู่ละหกร้อยนะคะ มีประมาณกี่คู่เนี่ยพี่
เหลือสามคู่มีสิบกว่าคู่ค่ะเหลือสามคู่แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้เหลือสามคู่แล้วนะค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟอพัดก็มีนะคะ
จ้าอันนี้มีลูกก็มาส่งทางร้านได้นะคะ
ร้านรับซื้อไหมคะพี่
รับค่ะ
รับนกทุกชนิดไหมคะ
เกือบทุกชนิดค่ะลองโทรมาสอบถามได้ค่ะ
ค่ะ ลองโทรมาสอบถามกันได้นะคะเบอร์ที่สามารถติดต่อทางร้านพี่ได้ก็คือเบอร์
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าห้าเจ็ดห้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้
ค่ะ ร้านอั๋นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย